สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี้ใหญ่
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
อยากไป หา เหาะ
พบพอกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
พ่อชวนมา
อย่าปากอย่าปากสบายดีป่ะลุง บ่ลงไปเด้อน้ำเลิกเด้อไปทอดร้อย
อยากไปนำด้วย
บ่ลงอย่าปากยังวะ
ไม่ใช่นุ่งไหนไม่เท่
มีเคเนาะร้อยเนาะ
มันจะเคยเผาน้องเกิดให้เผาน้องเนี่ยอย่างแค่รู้ป่า
หาอยู่หากินตามธรรมศาสตร์พี่เนาะ
เออเคยไปญี่ปุ่น
บ่ไปบ่ไป
ไปโยเนี่ย
โอ้ยปลาสลามเมื่อกินมันโลด
น้ำอยู่ไหน
ปลาสลามอยู่ในนี่แหละ ปลาสลามเอ้ยกินมันโลดเด้อมันว่าบ่พังความนี่ บักน้อยๆเสือดำๆนี่กินมันโลดปลาสลาม
ตะกาพอเออ พอไปพูดขวัญไปพูดใหญ่
จะน้อยอีพ่อก็งูมา
ไม่
เก็บในมักหยานะนางเก็บมักหยานะถานะ
ไป ไม่ ห้าบอดเด้อจะเป็นไง
มึงไปโลดแมงมาอยู่เนี่ยมาจอบอยู่นะ แมงมาบินมาดู เราเบิ่งเราชมพี่น้องว่าสิมานหรือบ่เนาะ เมื่อนี้กระทินหลอกเฮาบ่ได้พี่น้อง กระทินได้ลงเองมื้อนี้ หลอกฉันไม่สำเร็จหรอก เธอจำเป็นเธอต้องลงเปียกน้ำกันออบหยอบ โต โตผู้สูงโตกะลง ห้าผู้ต่ำน้ำกะเพียงคอผู้แหละเนาะ
แม่
โดย
ไปไหนมา
สบายดีปะลุงไหม
มาเจ็บป้าแม่
บังคับมายังบอกปะลุง
มาเจ็บป่า
โอเค ถืออยู่บ่ อย่าปากอย่าปาก เอาขู่ไปเอาขู่ไปหาไอ้ร้อย
ให้แม่ดูน้ำดูน้ำ
บ่
ให้พ่อดู
ไม่ดูสิ
ฮะ
ลากไงที่ร้อยกบร้อยกบขึ้นมาร้อยกบ กบกบกบ เอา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  เอาเอาให้มันเศร้าเต้นก่อน
สองสองสอง
สองตัว เอาเอาอีร้อยอีร้อยไปเลยอีร้อยอีร้อย เอา เอาไม่ร้อยมันจะออกแล้วร้อย
ป้า
ไม่ใช่เราตัวหนึ่ง
อยู่ในหันแล้วเฮ้ย
นี่ในไม้ค่ะแล้ว ปล่อยลงน้ำเลย <laughs> มันหลุดมือ
ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องสอนแยงได้กบ
มันจะป่าโลกได้
น้องมาที่ป่า
เออ
หรอ
ปลาลุงค่ะบอกนะ
ไปดู
ปลาลุงมาเก็บปลาอย่าเผาลูกอย่าเผา
ป่าดูไกล
เล็บเฮาฮัก
จำเลยบ่ร้อย
เกือบจำผุนแล้วเฮ้ย ง่ายหานาเลยมัน
โนโฟ
เอาเลย
เอาใส่ของเลย ได้สองตัวกบ
โอ้ยในป่า
เออ
อย่าปากอย่าปากลูกนะอย่าปาก อย่าปาก มานไหมท่านผู้ชม ไม่มานเลยค่ะ
แต่ได้กุ้งอยู่นะ
ได้กุ้งอยู่หรอ
พ่อ
มามา
คะ
ไหน
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบักหลาเอ้ย
เอา แล้วพ่อพ่อให้
เนี่ยกุ้งอยู่
โอ้ยเนาะพ่อมึงกะ ปันบ่เห็นจับโทรศัพท์อยู่นี่ ตั้งไว้นี่
บดีด้วย
อย่าเป็นป่าเป็นเชียงเลยลูก
เดี๋ยวมา
อย่าปากลายไก่เอ้ย เนาะมอนนี่เนาะอีเลย
สามชั่วโมงก็บ่ได้ตัวหนึ่ง
ไปแม่มันตัวไหน พูดเยอะมาก
บาทแรกพี่น้องบาทแรกนะ
ไปมันเฮ้ยมันลงไอ้เก้ลูกไอ้เก้
ใจน้ำไหนเนาะไอ้แจ๊
ร้อยเกือบร้อยน้ำลังมึง
ไปพูดเนาะ
ร้อยเกือบร้อยน้ำลังแยงจริงหนึ่งอยู่พอ มีหอยประจักร้อยในหงาไม้ ยา
ทีนี้ยังเห็น
ร้อยนี่นะหยานี่ <laughs> ขออนุญาตหัว
มามีอะไรมอนี่มันก็ไปไปเลย
เขาบอกหนาหัวเจอ
ก็อยู่ขอกินนี่เด้อ
หยังเด่น
เฮีย
ขอ
ไปเบิดแล้ว
ขอสอนขอ
เออ ไปเบิดแล้วเนี่ย พูด
โอ้ฉลาดน้ำเจ้านั่น
เอาน้ำไม่ร้อยสลามนะ
ไอ้หยามันติด
โอ้ย
อุตส่าห์สอนมาตั้งเยอะ
มามา มา ออกแล้วแหละ
เนาะแถวนี้เนาะขมันงัวเขาได้เนาะ
เอาไปสั่งมัน
อะไร อ่าหน้าเบิกบ่ซู
สงสัยจะไม่ถูกอะไรเลยแหละถอกทิ้งรอบหนึ่งแล้ว
ที่ถอดทิ้งก็เพราะว่า
นี่ไงเห็ดปวกนี่
มันน้ำบอกกับซูในนี้ใหม่เหมือนบ่
เห็ดปวกนี่
ไป ให้ไม่ได้หยุดไป
ยังนะมัน
โป๊ะ โป๊ะโป๊ะ
ไป ไปเลยพ่อ
อืม
ก็อยู่ที่ลอยไป
ไม่อีว่างได้สุดมันไปแล้ว
ไม่อีพูน
ไม่ตัวไหน
อุ้ยหน่อไม้อีสุนะ
ปล่อยมันมันแห้งสิลง
หน่อไม้เพก อ้าบักหลายอันหนึ่ง
เกาะมันแห้งสิลงนี่สิหักมัน
หืมไก่ลงเลย
มึงแน่ขนาขาดนี่เฮ้ย
เออนี่พี่อ้ายพลานนี่นี่
พอมึง
ขายกระยางมันแล้วมันจะขะ
มึงมาหาอัดไว้เนี่ย
มันเป็นไงเขาสิออกสิอาดสิ
เขาสิออกโอ้ย เขาหักกะกลม
อืม
มาส่งให้แล้ว
จะเอ๋
กูหน่อมึง โอ้มันชนะ
เขาบอกเห็นมันเลยจ้ะ
บ้าปุ๊บหายลอย เฮ้ยอย่าลงมันเลิกนะ
ถูก
ขึ้นขึ้นขึ้น
เป็นการมันไอ้แค่
ท่านลงมาไม่ลอย
อะไรมัน
ไปไปไป
ไอ้ยนมาให้ ไอ้ยนเก็บนู่น
เก็บที่นี่แล้วนี่
โอ้โห
ไอ้หยะมาลอย
เออกุ้งนะ
อืม ลอยกุ้งลอยอือลอย
บอกแล้วเนี่ยตอนแรกแหกหมาน
กุ้ง
โอ้ท่านบ่เห็นถิ่มได้ลายกว่าหัน
อย่างแล้ว
อ่ะคุย สุระอรุนะใคร
อืม
สัวเอารถอะ
สุระอรมันยังนั่นแบบนี้นะจะไปเก็บนะเก็บเหงื่อออกแล้วสุระรถใคร
ยืนยืนยืนอย่าลงนะ
ทางกิน
ลงมารถไก่
เอาไปไปไปหอยนี่
เลย
ไก่ลงมาไก่ ไก่ลงมา ไก่ลงมา
โอ้ยได้บาทละสามี สองสามบาทก็พอปล่อยแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยลอยลอยอย่าอย่าแค่ขึ้น
อ๋อไม่ถูกหนักเลย
ลงมา
โอ้ย
โอ้โห
กุ้ง
โอ้ป้านี่ว่ามันขี้ไล่เขาบ่ได้ขี้ไล่ได้แบบนี้
ตกพี่
เป็นยัง ลงมาสิ
บ่ลงดอกข้างขึ้นดีกว่าอยากแค่สิฮะ
โดดมองนี้รถไก่เฮ้ยเอายังขึ้นมา หน้ามีแต่แอนยังอย่าลงไป
มามา
อยากนกจำได้
มันเลิกยังว่ามันเลิก
มันอยาก
มาไม่ลอย ให้เราไปของอยู่ในด่างหัวยอมโพดลงมันก็แยงคน
ให้จบวันไหน
ข้ามมือไก่
ล่างร้อยล่าง
ก็เห็นบ่เป็น
จะโยกขึ้นเออ
ท่านลงมา โอ้ยังมีย่างโอ้เพิ่นน่ะ
กุ้งพี่ไอ้
จะไปเกาะเอาไม้ในใส่
ไม่นะลูกเก็บเอานะ
ขึ้นไปจังเก็บ
ตุ้งตุ้งกุละตุ้งตุ้งกุละ
อืมอืมอืมพี่ลองสั่น
ไม่ได้เรื่องเลย
สั่นลงลูกสั่นลงล่ะสั่นลง
สั่นลงมาได้บ่แม่นอิหยัง
เอออดอีกเลย
ไม่ได้เรื่องเลย
ถืออยู่รอบนี้นะ
ถืออยู่
ถือได้มันปิดนะฮันดิ อื
ต้องหาเรื่องให้ไอ้แคทลง
โอ้ยอีลอยหนนะ
มันปีนออกเบิดถืออยู่
เอา
ปั๊บปีบี
แซะแซะ
เก็บใบไม้ออกแล้วแซะรถ
บุ
มันมีแต่ใบไม้บ่ได้มีขี้ฝุ่นมันเลือกง่ายอยู่แล้ว
มาปิปุ๊ มาปิปุ๊ มาปิปุ๊
อย่าออกห้ามให้เขาแซะห้ามอย่าออกห้าม
กุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่เนาะ
ฮะ
บริทามเธอค่ะ
ฮะ เช็คโค้งทำอะไรเช็ค
ฮะ
ทำอะไร
เนี่ยกุ้งเนี่ยนี่
ไผเห็ดหยังน่ะ
เช็คที่ถอยรวดออก
น่ะ
นั่นดิ
เล่นอีตี
เอามาใส่ลายกูให้ได้บัด กูบ่ได้ตีกับว่ากูตี
เว้ย
โอ้
ให้คันอยากให้ก็ได้
โอ้ยใบไม้ก็ไม่เอาออกเลยร้อยเลือกออกไหม
ให้ ให้ ให้
มาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปบทจบ อันนี้ปลาซิว
ผู้นั่งเลือกก็นั่งงามๆนั่งยองๆเลย ยองๆแล้วก็ปวดหัวเข่าได้พี่น้องเลย
เนี่ยกุ้ง มันบดถืออึกมันน้ำลายโพดบ่
สบายดีเอาบักอ้วนลงมือหนาๆละลายมันก็ยังได้อยู่เลย
บัด บุญไผบุญมั่นก็ว่าแหละ นางอนากามาเลย ศึกวันดวลเพลงดวลเพลงสิงทุนไหม พอก่อยพี่น้อง พอกันคลิปหนาพี่น้องเอ้ยสบายดี